เอาละเปิดบ้าน ส่องสว่างเอ้าทำไมไม่ได้วะ กูลืมอะไรเนี่ยอย่าบอกนะ คุณอย่าบอกคุณนะ สูงมากเลยนะ แกล้งกูปะเนี่ย เปิดไฟฟ้าชัดเลย อุ้ยข้างล่างนั่นสิ จะล่วงไปนี่ฉันจะเหลือฉันจะเหลือซากไปยาฉันเผาไหมเนี่ย เหล็กมึงลั่นด้วยหลังคาทีสมังกูดูทรงละ นึกถึงไอ้หนังที่มันไปติดบนเสาสูงๆเลยอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่อีอีเด็กอีหนูสองคนนั่น ที่ไปติดบนเสา อะไรสักอย่างนึงสูงๆอ่ะ ที่ตะกูล่วงไปนี่ยังไงเนี่ย ปีนยังไงต่อ ต่อตรงนี้โอ้โหแก แกไม่คิดว่าแบบคนแก่ๆอย่างฉันจะกลัวความสูงบ้างเหรอ เกาะแน่นๆเอาไว้ ไม่ล่วงหรอก ปัง กูต้องขึ้นไปเปิดถึงไหนเนี่ย เหมือนจะเลยแล้ว โอเคโอเคค่อยค่อยใจเย็นๆใจเย็นๆ
I believe I can fly.
จิบหายแล้ว โหขี้กูแทบหลุด อ๋อตรงนี้นี่เองแหม ก็หาตั้งนานโอเคแล้วกู แล้วกูลงยังไงเนี่ย เอาละเราจะต้องไปภารกิจฝั่งนี้สินะมีที่กระโดดให้เราไหม ไม่มี เอาละถึงหรือเปล่า เรียบร้อยไม่ถึงตายดีรออะไรอ่ะ เงามังกรเพลิงมาแล้ว มองหาเสบียงพื้นที่คอรถร้อน อะไรคือคอรถร้อนวะ ขออนุญาตเช็คของ ดูหน่อยสิ ตาเอ๋ว่างเปล่า
Nothing here.
สวย อะไรล่ะนะ อ้าวมันอีกหลาย กล่อง
Yeah, two drops.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away. Get to those crates before anyone else does.
อ้าว
Jade Rice's man got here first.
อ้าวเห็นกูแล้วเรียบร้อยบ้านกูลงบ้านกูด้วย
Find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
ทำไมดูถูกความสามารถลุงแบบนี้อ่ะแม่หนูฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าการผ่านศึกอย่างฉันน่ะเป็นยังไง
Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
เก็บกวาดบริเวณรอบสเตียน เก็บกวาดรอบสเตียนอะไรเราเก็บกาดเก็บปุ๋ยภาษาไทยไม่ชัดซะแล้วกูคนที่ไหนเนี่ย เก็บกวาดบริเวณรอบเสบียงสวยได้เสบียงมาแล้ว อุ้ยทำภารกิจสายลับก่อน
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
โย่ นี่คือเสียงของ เด็กวัดนะ
แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What? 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 Why?
ไปถึงทำลายล่ะแม่หนู
You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
กูเอากลับไปสักขวดละกัน ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง บ้าไปกันใหญ่ ภารกิจมันสำคัญกว่าชีวิต คนแล้ววะเคน
Jade, I'm at the airdrop. There's no antizin here.
สุดละด้วย
Oh, shit. They must have heard me.
ตายแล้วไง ตัวอะไรวะน่า อุ้ย และให้กูวิ่งไอ้กูวิ่งเองด้วย ยิบหายของจริงแต่รักษาเป็นสองเท่ากูก็ไม่ค่อยอยากเอาเท่าไหร่หรอกพนุ่ม โอ้ย โอ้โห ดูในแบบดิ กูไปไงเนี่ย โอ้โหตึกสูง กูเพิ่งรู้ว่าบ้านกูวันนี้แม่งไกลกับวันนี้แหละ ชิบหายชิบหายแล้วเสือกพังขึ้นมาอีก เวรตะไลจริงๆเลยเชียว เอาละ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  โอ้ย เอาละ เอาละรีบขึ้นบ้านแล้วเออ
It's never a bad time to make a deal.
นอนจะนอนหลับคุณห้ามนอนตอนดี นี่มึงกำลังจะบอกว่าให้กูวิ่งไปที่ตึกสูงณตอนนี้อย่างนั้นเลย เอาจริงดิมึงเห็นตัวข้างล่างไหม มันกำลังจะแดกหัวกูอยู่นะ โอ้โหเลือดกูเหลือหนึ่ง จิบหายแล้วเสือกมาโป๊ะกันตรงนี้อีกไงเรา แล้วเจอตัวใหญ่ตัวเล็กโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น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  ใจเย็นอ้อ อ้อ ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วอย่าอย่าเข้ามา อย่า อย่า วายวาย มาดิมาดิมาดิเห็นป่ะเห็นป่ะ ไปเห็นป่ะไปเห็นป่ะเห็นป่ะแน่นี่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 แน่เป็นไงเป็นไง นี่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 ตายเรียบร้อยตายเรียบร้อยเอ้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 ยออกมาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้ เออใจเย็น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 โอ้โหใจหายแล้วเมื่อกี้
Brecken, come on. I mean, we need Antizin. I know, but buying from Rais? You can't be serious.
Oh, for God's sakes, I'll go. I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
We didn't discuss it. You just decided that I...
I'll go.
จะไปเองก็ได้จ้ะ
Are you serious?
Well, this Rais guy has never seen my face before.
เจ้าไล่ไม่เคยเห็นหน้าฉัน ด้วยนี่ถูกไหม
Clean slate, right?
เปล่าวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันมันไม่เคยเห็นหรอกมั้ง
Could you guys give Crane and me the room, please? Don't shoot! Don't shoot!
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่า
Here to see Rais.
ยิง
Brecken sent me.
อย่ายิงกูยิงคืนนะบอกเลยกูยิงแรงกว่านะ ว้าว
How long
ในที่สุด ฉันก็ได้เข้ามาถึงฐานทัพของพวกไรส์
You're...
เป้าหมายภารกิจลับของฉัน ตายแล้ว
Was that my left or your?
ฉันได้เห็นหัวหน้ามัน เป็นคนป่าเถื่อนและโรคจิตใช้ได้เลย
You have the look of the tower about you. What do you want? I'm here to make a deal. And what do you offer in return?
มันยื่นข้อเสนอให้กับฉัน เพื่อที่จะให้มันเชื่อใจฉัน
Perhaps I should take
ฉันต้องทำ มาถึงกูก็เจอข้าวขาหมูซะแล้ว ว้าว โอ้โอ ช่างไฟผมไม่เล็กนะครับ สวัสดีจ้า ช่างไฟอย่างนั้นเหรอ เล็กหรือเปล่าจ้า
There!
ไฟฟ้ามาจ้า
Fucking on!
มึงใครเนี่ย กู ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ กูไม่ค่อยชอบเลยว่ะเอาจริงๆแล้วสารภาพเลย โอ้โหรอบนี้สูงกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่าวะ ไม่ชอบเสาเลยมันดูไม่แข็งแรงยังไงไม่รู้อ่ะ ตรงไงวะ โอ้อยู่ มึงอยู่ปลายยอดเลยอ่ะ ทุกวันทำไงน่ะ เออเออ โอ้ย มีรูด้วยโดนัทยังมีรู ไป
The night's coming, guys. I repeat, the night's coming. Get back to the tower while you still can.
กูยังติดอยู่บนเสาไฟฟ้าอยู่เลย โดนัทยังมีรู ลงพื้นอย่างนุ่มนวลลดความเสียหายจากการล่วงลงครั้งหนึ่งการล่วงหล่นจากที่สูงมากอย่างวาวนี้เลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน วิดีโอจบแล้วนะจ๊ะก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมใครอยากแสดงความคิดเห็นใดๆนี่ก็แสดงลงข้างล่างได้เลยนะ แสดงความคิดเห็นกันอย่างให้เกียรติและสุภาพกันด้วยนะจ๊ะเอาละขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนจ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ